นี่คือสคริปต์ภาษาไทยความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำสำหรับช่อง Thai guru vehicle รีวิว Honda Civic ยู เอ็น ไอ ซี แอล ซี เจ็ดร้อยแปดสิบห้า Concept Style แบบข้อความล้วนไม่มีจุดไม่มีหมายเลข Intro สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai guru vehicle ช่องที่พาเพื่อนๆไปรู้จักรถรุ่นน่าสนใจทั้งในไทยและต่างประเทศ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกรีวิวรถยอดนิยมที่ครองใจวัยรุ่นและคนทำงานมานานมาก นั่นก็คือ Honda Civic รุ่นที่มีความโดดเด่นทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะซึ่งในคลิปนี้เราจะอธิบายในสไตล์ ยู เอ็น ไอ ซี แอล ซี เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ที่เน้นรายละเอียดเชิงลึกแต่เล่าแบบเข้าใจง่ายเหมือนเดิม ความโดดเด่นของตัวรถและภาพรวม Honda Civic เป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความสปอร์ต ความประหยัดและความทนทานทำให้ได้รับความนิยมในไทยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุด จุดเด่นคือความลงตัวระหว่างความสวย ความแรงและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองการเดินทางไกลหรือขับสนุกบนถนนโล่งๆ ก็ทำได้ดีทั้งหมด Civic ยังมีภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมมากขึ้น เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ชอบความสปอร์ตแต่ต้องการความหรูในเวลาเดียวกัน ดีไซน์ภายนอก ตัวรถได้รับการออกแบบให้ดูเรียบแต่คม เล่นเส้นสายให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าไฟท้ายดีไซน์ทันสมัยเพิ่มความดุดันและปราดเปรียวตัวรถมีทรงเตี้ยและยาวทำให้เวลาดูด้านข้างรู้สึกถึงความสปอร์ตเหมือนรถยุโรป กระจังหน้ารุ่นใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดให้ทัศนวิสัยดีในตอนกลางคืน ส่วนล้ออัลลอยมีลวดลายสปอร์ตที่ช่วยเพิ่มความสวยงามและความมั่นใจเวลาขับบนถนน ดีไซน์ภายในและห้องโดยสาร เข้ามาภายใน Honda Civic จะสัมผัสได้ถึงความกว้างของห้องโดยสารที่ออกแบบมาอย่างดี เบาะนั่งโอบกระชับทำให้ขับแล้วมั่นใจมากขึ้น ภายในเน้นความเรียบง่ายแต่ดูดีจอแสดงผลแบบลอยตัวให้ความทันสมัย พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่ใช้งานง่าย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันถูกออกแบบให้จับถนัดมือ เวลาขับรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นแผงแดชบอร์ดแบบรังผึ้งดูหรูและช่วยจัดระเบียบช่องแอร์ให้เรียบร้อย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของทั้งบริเวณกลางรถและประตูที่ใช้งานได้จริง ช่วยให้การขับในเมืองหรือเดินทางไกลสะดวกยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยี Civic ยังจัดเต็มเรื่องระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่ช่วยทำให้การขับรถในชีวิตประจำวันมีความปลอดภัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนการชน การช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบเตือนรถออกนอกเลน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการขับบนถนนไทยที่มีการจราจรหลากหลายและค่อนข้างคาดเดายาก เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ได้ดี สมรรถนะและการขับขี่ ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda Civic มีชื่อเสียงเรื่องแรงและประหยัด รุ่นเทอร์โบให้การตอบสนองที่ดีมาก เวลาเร่งแซงทำได้ไวและนิ่มช่วงล่างถูกปรับให้ค่อนข้างเฟิร์ม ทำให้เวลาขับรู้สึกว่ารถเกาะถนนดีมาก การเลี้ยวโค้งมีความมั่นคงและมั่นใจ ส่วนในการขับในเมืองก็ยังคงความนุ่มเป็นรถที่ปรับตัวเข้ากับทุกสภาพถนนได้ดี การประหยัดน้ำมันก็ถือเป็นจุดเด่น เพื่อนๆที่ขับทางไกลหรือขับทุกวันจะรู้สึกได้ถึงความคุ้มค่า จุดเด่นที่ทำให้คนไทยชอบ Honda Civic Honda Civic เป็นรถที่เหมาะกับหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนักศึกษาคนทำงานหรือแม้แต่ครอบครัวเล็กๆ เพราะความคุ้มค่าที่ให้มาครบทั้งดีไซน์ ความแรงความประหยัดความสบายและระบบความปลอดภัยอีกทั้ง Civic ยังเป็นรถที่มีชื่อเสียงเรื่องความทนทานและราคาขายต่อดีมาก เหมาะสำหรับคนที่มองหารถที่ทั้งใช้งานดีและคุ้มค่าในระยะยาว นอกจากนี้ Civic ยังเป็นรถที่นำไปตกแต่งได้หลากหลายทำให้ถูกใจสายแต่งรถอีกด้วย สรุป โดยรวม Honda Civic เป็นรถที่ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและหรู ใช้งานง่ายขับสนุกและตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีหรือสมรรถนะถือเป็นรถที่หลายคนเลือกด้วยความมั่นใจ และยังคงเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงในไทยอย่างต่อเนื่อง